Ready for this? Enjoy the show.
อื้อหือภาพ ภาพกระตุกมาก โอ้ my gosh เข้าเกมเลยแล้วกันฮู โอ้ my god หล่อสวยกันทั้งนั้นเลย เหมือนจะมีการอัปเดตใหม่นะคะ มี skin ใหม่เข้ามา แล้วคือจัดธีมเหมือน อาร์ โอ วี เลยอะ เชดโคตรเท่ ซึ่งเราก็ไม่รู้นะคะว่าเป็น skin ของใคร แต่ไปดูมาเห็นบอกว่าเป็น skin ของนาคอส โอเคเรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะคะ <laughs> คือก่อนหน้านี้ลืมกดอัดค่ะ เพิ่งมากดอัดตอนนี้ทันอยู่แหละเนาะ เราจะเล่นตัวละครที่ไม่มีใน อาร์ โอ วี ซึ่งครั้งนี้นะคะออเล่น จริง ตัวละครจริงอ๋อหลายหลายคนน่าจะเคยเห็นกันแล้ว คือเราเรายังไม่เคยเล่นตัวนี้เลย ว้าว ว้าว เหมือน skill สองนะคะ สามารถดูดเลือดได้ แก ฉันจะบอกว่า buff ฟ้าจะหมดแล้ว แล้วตัวนี้คือเป็นอะไรที่ต้องการ buff ฟ้าเป็นอย่างมาก เพราะว่า mana มันลดไวด้วย ฉันต้องการ buff ฟ้าเป็น เอ๊ะ อ้าว อ้าว การที่คุณทำแบบนี้ การที่คุณทำแบบนี้ มาเอา buff ฟ้าฉันทำไม buff ฟ้าเธอไม่มีด้วยไง โอเคตอนนี้ ได้ buff ฟ้ามาเป็นที่เรียบร้อย แถมหนึ่งคิว มาแล้วจ้าเพื่อน มีอะไรที่เราสามารถช่วยได้ไหม อย่างเช่นช่วยเอาตัวนั้น ปึ๊บ โอเค สวยงาม โอ้โห พี่ พี่ ตอนนี้นะ ดูเลือดได้ เออ ไม่นะ skill สองไม่มี โอ้โห อยากได้ buff ฟ้าจังเลย แต่ว่ากลับบ้านดีกว่า ก่อนที่จะโดนขี้ฆ่าตาย ไม่ก็แล้วคุณมา buff ฟ้าฉันอีกแล้วเหรอ buff ฟ้าเธอก็มีทำไมไม่เอา โอ้โห โอเค โอเค ได้ buff ค่ะ แปลให้ด้วยครับ แปลให้ด้วย เปิดให้หน่อยสิ กลางอาณาเขตเลยแล้วกัน แล้วในจังหวะนี้ก็ขอ เราก็โดนเหมือนกันนะคะ โอเคได้อยู่ ทำใจดีๆไว้ เรามาช่วยแล้ว เอามอทอสกันเลยแล้วกัน โอ้ my god ขอโทษนะฮะ เดอดามาก ไม่นะจะฆ่าแก โอเค ออยอาจจะเรียกชื่อใน อาร์ วี นะคะ เพราะว่า อ่านชื่อ อ่านชื่อในเกมนี้ไม่ออก ขี้เกียจแปลด้วยแหละ เรามีความปรารถนาที่อยากจะเอา dark รวมตัวรวมตัวรวมตัว โอเค โอเค ได้ได้ได้ โอ้โห เกือบตาย ตอนนี้ฉันจะต้องฆ่าใครสักคนแล้วล่ะ เริ่มจากไอ้ตัวนั้น หายไปไหนวะ เฮ้ย เอ้ย โอเค ได้ได้ได้ มาแล้ว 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 นาเอาทั้งนั้นเลย สวย ได้หนึ่งคิวแล้วค่ะ โอ้โห แล้ว แต่ไม่ถึง ตรงนี้เอาอย่างไรดีคะ นาตยาตาย โอ้ my god ไอ้ ไม่ ไม่ โอเค เอาเอาพานิชพานิชโดนไหมเมื่อกี้ โอเค เก็บไปสามศพ อุ๊ย อุ๊ย ตาย ไม่ได้ออกรองเท้ากันอะ ได้อยู่ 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 อู้ ได้อยู่คืออะไรอะ เออ เฮ้ย เอา เอาจริง ก็เล่นง่ายเหมือนกันนะเนี่ย เอาไหมจ๊ะ เอาไหมจ๊ะ เอาไม่เอาไม่รู้ แต่กระโดดเข้าไปแล้ว ขอแครี่อีกตัวหนึ่ง ตอนนี้เก็บไปสิบคิวแล้วค่ะ Oh my gosh กลางอาณาเขต ตุ๊บตุ๊บ โอ้ สิบเอ็ดคิว แล้วเกมแรกก็จบไปนะคะ ด้วยตัวละครที่มีชื่อว่าซิง ผลสรุปรวมๆแล้วก็พอเล่นได้อยู่เหมือนกันนะ ทางนี้ออนจะเล่นพ่อหนุ่มน้อยหน้าหวาน นี่หน้าหวานปะล่ะ Oh my god แต่ละ skin นี่ก็ไม่ธรรมดานะคะ คิวหนึ่งเหมือนจะเป็นการวางหมากนะคะ นี่ ไม่รู้เหมือนกันว่าวางแล้วได้อะไร โอ๊ย วิอดูอินปะเนี่ย ซึ่งออนก็ไม่เคยเล่นตัวนี้ค่ะ เล่นตัวนี้ครั้งแรก เฮ้ย โอ้ my god skill สอง อ๋อ skill สองเหมือนเป็นการใช้คู่กับ skill หนึ่งนะคะ พอเราวาง skill สองไปปุ๊บ อ่า แล้วเราก็วาง skill หนึ่ง โอเค ทุกคนมองไม่ออกกันแน่นอน ไม่นะ flicker แล้ว โอเค อุ้ย โอ้พอเราพอเราโดนเส้นรอบวงเนี่ย คือเราจะวิ่งไวด้วยนะทุกคน แล้ว ulti ulti คืออะไรวะ โอ้โห อย่าบอกนะกลางอาณาเขตเหมือนกันอะ กลางอาณาเขตตึ้ง ทำอะไรได้วะเนี่ย ตายแล้วไหมพี่ เออ คือแบบปวดท้องอ่ะ ปวดท้อง น่าจะเป็นอะไรสักอย่างกดกดอะไรสักอย่างนี่แหละ ulti ไม่มีแฮะ ต้องตายแล้วไหมคะอุ้ย โอ้ my god โอ้ my god ไม่โดน ulti มา ulti มา กลางอาณาเขต อ้าว อ้าว มันไม่ตาย โอเค เราตายเหมือนกันเฮ้ย เฮ้ย เราไม่ตาย ไอ้ไม่นะ ไอ้ จะอ้า sorry ครับพี่ sorry ครับพี่ Oh my god Oh my god พี่โผล่มาจากไหนคะเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวกลางอาณาเขตอีกรอบ กลางอาณาเขต ตึง เอาเฮ้ย เฮ้ย อ๋อ เป็นการกักขัง เฮ้ย เพิ่งรู้ โอ้ my god ความรู้ใหม่ มาแล้วค่ะ เราจะ กางอาณาอ้าว เฮ้ย ulti ไม่โดนอะไรเลย โอ้โห รู้ข้อเสียละ ulti เราสามารถหลบได้ไหมนะ โอเค เอ๊ะทำไมค่าแล้วมันได้น้อยจังเลย ขอลองดูหน่อย ว่ามันกักขังได้เยอะหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย กักขังได้หลายคน อะไรอ่ะ เฮ้ยโอ้โหวิ่งไวขึ้นมาก มันคืออะไรอ่ะ มาแล้วพร้อมกลางอาณาเขต กลางอาณาเขตไม่ต้องไปจ้าหนูน้อยน่ารัก สวย อุ๊ย เออ ได้อยู่ ได้อยู่ แล้วมาเอาอะไรคะ my god ได้ไหม สวย แล้วก็ได้อีกแล้ว นัวนัวมากเลยครับตอนนี้ นัวนัว ไปไหน แกไม่รอดแน่ แกไม่รอด บอกเลยว่าจังหวะนี้ผมจะจบเอ้ย กลางอาณาเขต ไปหนึ่งไปหนึ่ง กลางอาณาเขต เออ จงอยู่แต่ในนี้
Nope.
เออ สวย สกอร์ สกอร์สูสีมากครับ สามสิบเจ็ดต่อสาม เย้ โอเค ในความคิดเห็นส่วนตัวในตัวละครนี้รู้สึกว่ามันโดน nerf หรือเปล่าอ่ะ คือมันมันค่อนข้างที่จะเบาหรือว่า คนที่เล่นตัวนี้ต้องมีหัวสมอง